ตอนเฮาเตรียมดินใหม่ๆ นี่ เฮาได้มีการฮองปุ๋ยบ่
ก็ก่อนสิหยอดเมล็ดพันธุ์ก็ใส่ปุ๋ยฮองพื้น
นี่ใส่ขี้ไก่บ่ครับ
ขี้ไก่บ่มี
เอาแต่ปุ๋ยเคมีเลยบ่
แม่น ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว
ใส่ตัวใด ใส่ยูเรียหรือใส่ตัวใด
มันมีปุ๋ยฮองพื้น มันเป็นปุ๋ยฮองพื้น เป็นปุ๋ยงามสูตร 10
ของซีพีโดยเฉพาะเลยบ่เพิ่นให้มา
แม่น มีแต่ของซีพี ปุ๋ยของเพิ่น
อ๋อ เพิ่นให้มาของเพิ่นเลย
แม่น ปุ๋ยเพิ่น ฮอร์โมนเพิ่น
ครับ
มันจัดให้เรียบร้อย
บาดเฮาปลูกแบบระบบนี่ บาดอีกจักมื้อบาดเฮาจั่งสิหดน้ำมันเทื่อแรกนี่
ประมาณหั้น คือปลูกลงระยะแรกลงดินประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งค่อยปล่อยน้ำใส่ เฮาฉีดหนอน ฉีดฮอร์โมน เร่งให้มันขึ้นซะก่อน
โอ้ แสดงว่าเดือนหนึ่งบ่ให้น้ำก็บ่เป็นหยังเลยบ่
แม่น เดือนหนึ่งบ่ให้น้ำก็เป็นหยัง เร่งขึ้นซะก่อน เร่ง ครับ ฮอร์โมนเฮายังขึ้น
โอ้ อยู่นี่หญ้ากำลังตาย แสดงว่าเฮาฉีดหญ้าพร้อมละ เรียบร้อยละ
แม่น หญ้าก็ฉีดนำอยู่
ฉีดพร้อมกันเลยบ่ เทิงฮอร์โมนเทิงหยังใส่นำกันเลยบ่
แม่น ฉีดใส่กันเลย
บ่เป็นหยัง ข้าวโพดเฮาบ่เป็นหยัง
ข้าวโพดบ่เป็นหยัง
สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องคือเก่าครับ วันนี้พามาชมข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นตระกูลซีพีนะครับ เพิ่นปลูกแบบระบบยกร่อง ปลูกในร่องมันนะครับ ระบบน้ำราดนะครับ เดี๋ยวจะมาสอบถามเจ้าของแปลงเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ บริหารจัดการแปลงจั่งใดนะครับผม สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับผม แปลงนี้ผมเคยมาถ่ายปีกาย
ครับ
กะปลูกพันธุ์นี่แม่นบ่ครับ
แม่น พันธุ์ 639
ซีพี 639
แม่น
ปีนี้ก็กลับมาใส่คือเก่า
แม่น พันธุ์เก่า
เป็นจั่งใดครับ อันผลผลิตมันปีกายนี่
ผลผลิตก็ดีอยู่ ก็ได้หลายอยู่
เฮาก็เลยเอาแต่พันธุ์นี่ตลอดเลยบ่
แม่น มันก็พันธุ์มันก็บ่มีให้เลือกหลายนะ ก็เลยเอาพันธุ์เก่า มันก็ดีอยู่ ฝักมันก็ใหญ่
ตัวนี้เฮาจัดการเองเบิดบ่ หรือเพิ่นออกให้
ก็เพิ่นออกให้คือเก่า
เพิ่นออกให้คือเก่าเนาะ
แม่น
เฮาปลูกทั้งเบิดจักไร่นี่ครับอยู่นี่
มัน 9 ไร่
9 ไร่ หลายปานใดค่าลงทุน 9 ไร่
ลงทุน เอานำเพิ่นมามันก็ 20,000 28,000
28,000 9 ไร่
แม่น
ทั้งเบิดเลย
แม่น ทั้งปุ๋ย มีแต่ปุ๋ยกับยา ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหนอน
ตัวเฮาซื้อเองนี่คืออิหยัง เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ก็
ของเขา
ของเขา
เออ มีแต่ค่าไถบ่เฮาเตรียมไว้ กับขี้ไก่บ่
แม่น มีแต่ค่าไถ ขี้ไก่ก็บ่ได้ใส่ ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว
ตัวนี้บ่ได้ใส่อันนี้บ่ครับ
แม่น อันนี้บ่ได้ใส่ขี้ไก่
อ๋อ
ใส่แต่ปุ๋ย
ตัวนี้เฮาปลูกมาได้จักเดือนนี่
ประมาณเดือนกว่าๆ
เดือนกว่า
แม่น
โอ้ งามแฮงครับ เดือนกว่าๆ ฝั่งนี้เด้คือยังต่ำกว่ากัน
ฝั่งนี้ก็ปลูกไล่ลงมา
หลุดกันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่
หลุดกันประมาณ
3-4 มื้อ
3-4 มื้อ
โอ้ นี่ครับ
มันก็ขึ้นช้ากว่ากันอยู่
สิสองระดับอยู่นะครับ นี่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ตอนเตรียมแปลงนี่ เฮาเตรียมแปลงไดนี่ เพราะว่าเฮ็ดแบบระบบยกร่อง ปลูกในร่อง
เตรียมแปลงก็ไถ ตากแดดแล้วก็ตี แล้วก็ยกร่อง ยกแหกคลองธรรมดานี่แหละ
ครับ ตอนยกร่องเนี่ย เฮาเอารถหยังเฮ็ดนี่
เอารถไถน้อยเฮานี่ล่ะ
รถอีแต๊กมันนี่บ่
แม่น รถไถน้อยรถอีแต๊ก
มันสิเป็น เป็นฝานของมันบ่ ฝานยกร่องหรือ
แม่น สบหมู อันนี้ก็เป็นฝานของมันเอง
อ๋อ
ฝานยกร่องของเขาเอง
ครับ บาดระยะห่างของมันนี่ แต่ละร่อง แต่ละร่องเฮาเฮ็ดห่าง
ก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ด หั้นคือมาตรฐานก็ประมาณ 70 เซน
70 เซนเนาะ ยกร่อง
แล้วแต่ผู้มักถี่มักห่าง
ครับ ตอนเฮาเตรียมดินใหม่ๆ นี่ เฮาได้มีการฮองปุ๋ยบ่
ก็ก่อนสิหยอดเมล็ดพันธุ์ก็ใส่ปุ๋ยฮองพื้น
นี่ใส่ขี้ไก่บ่ครับ
ขี้ไก่บ่มี
เอาแต่ปุ๋ยเคมีเลยบ่
แม่น ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว
ใส่ตัวใด ใส่ยูเรียหรือใส่ตัวใด
มันมีปุ๋ยฮองพื้น มันเป็นปุ๋ยฮองพื้นเป็นปุ๋ยงามสูตร 10
ของซีพีโดยเฉพาะเลยบ่เพิ่นให้มา
แม่น มีแต่ของซีพี ปุ๋ยของเพิ่น
อ๋อ เพิ่นให้มาของเพิ่นเลย
แม่น ปุ๋ยเพิ่น ฮอร์โมนเพิ่น
ครับ
มันจัดให้เรียบร้อย
บาดเฮาปลูกแบบระบบนี่ บาดอีกจักมื้อบาดเฮาจั่งสิหดน้ำมันเทื่อแรกนี่
ประมาณหั้นคือปลูกลงระยะแรกลงดินประมาณเดือนหนึ่ง
ค่อย เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งค่อยปล่อยน้ำใส่ เฮาฉีดหนอน ฉีดฮอร์โมนเร่งมันขึ้นซะก่อน
โอ้ แสดงว่าเดือนหนึ่งบ่ให้น้ำก็บ่เป็นหยังเลยบ่
แม่น เดือนหนึ่งบ่ให้น้ำก็เป็นหยัง เร่งขึ้นซะก่อน เร่ง ครับ ฮอร์โมนเฮายังขึ้น
โอ้ อยู่นี่หญ้ากำลังตาย แสดงว่าเฮาฉีดหญ้าพร้อมละ เรียบร้อยละ
แม่น หญ้าก็ฉีดนำอยู่
ฉีดพร้อมกันเลยบ่ เทิงฮอร์โมนเทิงหยังใส่นำกันเลยบ่
แม่น ฉีดใส่กันเลย
บ่เป็นหยัง ข้าวโพดเฮาบ่เป็นหยัง
ข้าวโพดบ่เป็นหยัง
โอ้ นะครับ อันนี้เพิ่งให้น้ำครั้งแรกเทื่อหนึ่งบ่นี่
อันนี้ให้น้ำรอบที่สอง
นี่กำลังรอบที่สองเนาะ
แม่น
บาดนี้ระบบน้ำเฮา เฮาจะวางเป็นท่อเมนบ่ครับ
แม่น วางท่อ
วางนำคันแท บัดยามเฮาสิให้น้ำก็คือเฮาสิเบี่ยงออกแม่นบ่
คือให้น้ำก็คือ
นี่เบี่ยงตามนี่บ่
แม่น ตามมุม เอาเข้าตามร่อง ตามร่องไปเลย
โอ้
ให้เล็งเข้าตามร่องเลย ครับ ปล่อยเข้าตามร่อง
มันเต็มแล้ว เฮาก็เปลี่ยนร่องใหม่ไปเรื่อย
ๆ แม่น เปลี่ยน มันเต็มร่องแล้วก็เปลี่ยนย้ายไปเรื่อยๆ นะ
ครับ บาดจักมื้อเฮาจั่งให้น้ำเทื่อหนึ่งนี่ ระบบนี่
ประมาณ อันนี้ก็ 2 อาทิตย์
14 15 มื้อจังซี่นะแสดงบ่ได้ให้น้ำดุ
แม่น แม่น บ่ให้น้ำดุ บ่คือสปริงเกอร์ปานใด สปริงเกอร์มันค่อยให้น้ำดุ
ครับ ตัวนี้มันจะอิ่มดน
แม่น
บัดถ้าให้ปุ๋ยให้หยังมัน เฮาก็ให้ไปนำอันนี้เลยบ่ครับ
แม่น ก็หยอดไป
หยอดไปเลย
หยอดตามคลองไปเลย
ให้มันละลายในน้ำเองบ่
แม่น ก็ปล่อยน้ำใส่ไปเลย
อ๋อ ครับ นี่คือระบบนี่นะครับ บัดนี้นี่ปั๊มที่เฮาใส่ปั๊มน้ำนี่ใส่แบบใด
ปั๊มไอ้รอบเร็ว
ปั่นออกมาจากสาบ่
แม่น ปั่นออกจากสา คือเอาน้ำบาดาลพักลงสา แล้วก็เอารอบเร็วดึงขึ้นมาใส่
ตัวน้ำบาดาลเนี่ยเฮาเอาหยัง เอาแบบใด เอาซับเมิร์สบ่
แม่น ซับเมิร์ส
ซับเมิร์สแบบโซลาร์เซลล์หรือแบบใด หรือแบบไฟฟ้า
ไฟฟ้า
โอ้ ไฟฟ้า ปั่นมาพักอยู่สา
แม่น
แล้วจั่งเอาสามาใส่อีกทีหนึ่ง
แม่น
คือหลายขั้นตอนแท้
เพราะว่าหากบ่เฮ็ดจั่งซั้น น้ำมันก็สิบ่ทัน
โอ้ ย่านน้ำมันเบิด
แม่น
คนย่านคนอื่นเขาดึงน้ำมันไปบ่
แม่น ย่านน้ำเบิดก่อนนะ เพราะว่าอาจสิเอาสะเมิดมาปล่อยใส่เลย มันช้า ข้าวโพดเฮามันสิเหี่ยวก่อน
มันบ่แห้งแม่นบ่ตรงนั้น มันบ่ค่อยแห้งบ่ จั่งใด
มันก็แห้งอยู่ แต่ว่ามันหักช้า แต่มันสิแล้วนะ
อ๋อ
เฮาเฮ็ดแนวนี้ เฮาก็ปล่อย 5-6 มื้อก็แล้วล่ะ
เร็วกว่า รอบเร็วนี่แม่นบ่
แม่น รอบเร็ว
โอ้ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ ระบบน้ำแบบนี้
แม่น ถ้าเป็นน้ำหยดเขาเฮ็ดมันก็ง่ายกว่ากันอยู่
ครับ
ก็น้ำมันก็บ่เปลือง
เฮาเคยคิดว่าสิเฮ็ดน้ำหยดอยู่บ่นี่
น้ำหยดก็บ่ทันได้ลอง ว่าสิลองเบิ่งจักเทื่อ บ่ได้ลองจักเทื่อ
ครับ
เขาว่ามันบ่เปลืองน้ำ
เออ แต่ว่ามันต้องลงทุนแน่
แม่น ต้องลงทุนอีก
จักหน่อย
ซื้อแป๊บซื้อหยังอีกพุ้นแหล้วมันบ่ทนเจาะแป๊บนะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเอา
เบิ่งข้าวโพดนี่งามแฮง เฮาฉีดยาจักเทื่อแล้วบ่มีหนอนเจาะจักเม็ดเลย
ฉีดยาฆ่าหนอนประมาณสามสี่เทื่อ
ใบมันงามแฮงครับ สามสี่เทื่อ ฉีดอาทิตย์ละเทื่อได้บ่นี่
ประมาณ แม่น อาทิตย์ละเทื่อ
นี่ครับ
ฉีดหนอน ฉีดฮอร์โมน
งามแฮง เฮาเจอปัญหาหยังบ่ เฮาเฮ็ดระบบน้ำแบบนี้ที่เฮาเจอ
มันก็บ่มีอิหยัง
ขอแค่น้ำพอแม่นบ่
แม่น ขอแต่ว่าน้ำพอ
ครับ เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนยังสับสนอยู่ว่าจะใช้ระบบน้ำแบบใดนะครับ
ก็แล้วแต่คนมัก คันผู้น้ำน้อยก็ใส่น้ำหยด มันก็บ่เปลือง
ครับ
น้ำหยดเพราะว่ามันหยดลงเหง้ามันก็ซุ่มตลอดนะ ผู้เขาเจ้าเฮ็ด
ครับ เอ้า สุดท้าย
ครับ
บอกเคล็ดลับพี่น้องเฮาแหน่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดไอ้ข้าวโพดประสบความสำเร็จนี่ เฮาต้องเฮ็ดจั่งใด
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกครับ แค่ก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำธรรมดา ใส่ปุ๋ยใส่น้ำ ฉีดหนอน ฉีดฮอร์โมนให้มันได้ เท่านั้นละ ก็บ่มีหยังหลาย
บ่ เฮ็ดบ่ยากเด้อ ขนาดฟังเว้านี่
มันก็บ่ยาก เพราะว่าอยู่นี่ปลูกเดือนหนึ่งค่อยใส่น้ำนะ ฉีดแต่ฮอร์โมน ฉีดฆ่าหนอน เร่งมันขึ้นซื่อ
อยู่นี่เฮาดูแลผู้เดียวเลยบ่นี่
ๆ แม่น
9 ไร่
แม่น
เบิ่งผู้เดียว
เบิ่งผู้เดียว
ได้เข้ามาเบิ่งคู่มื้ออยู่บ่ เดี๋ยวเฮาได้เข้ามาเบิ่งแปลงเฮาคู่มื้ออยู่บ่
ก็ใส่น้ำแล้วก็บ่ได้เบิ่ง ก็
เอาปล่อยเลยแม่นบ่
ก็ปล่อยไปเลย
โอ้ ผมนึกว่ามันเฮ็ดยากข้าวโพด แสดงว่าเฮ็ดบ่ยากปานใด
แม่น คือได้รอบใส่น้ำก็คือใส่
แค่นั้นเอง
แค่นั้นล่ะ
เพียงให้ช่วงแรกให้มันได้
แม่น คือช่วงแรกมันได้ซะก่อน ให้มันเร่งมันขึ้นซะก่อนนะ ช่วงแรก เร่งมันวิด ให้มันวิดหนอน ให้มันวิดหนาว วิดอันนี้
ครับ
เดือนหนึ่งมันขึ้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำก็เลย มันก็
เฮาเบิดปุ๋ยหลายอยู่บ่ อัน 9 ไร่เฮาทั้งเบิดนี่ จักสอบ
9 ไร่มันก็ ปุ๋ยหมักเพิ่นก็ประมาณ 20 สอบ
20 สอบ
แม่น
ใส่สองเทื่อ
ใส่สองสามเทื่อ
สามเทื่อ
แม่น
แต่สุดท้ายคือช่วงที่มันออกฝักกันบ่
นี่ล่ะ ช่วงสุดท้าย ช่วงมันกำลังสิออกดอกเนี่ย ช่วงนี้แหละ
สิออกดอก
ใกล้สิออกดอกแล้วนี่
เฮาก็ใส่
แม่น ใส่ปุ๋ยหมัก
โอ้ ช่วงสุดท้ายใส่ปุ๋ยหมัก
แม่น
ช่วงแรกใส่ยูเรียบ่
ช่วงแรกใส่ปุ๋ยงาม
โอ้ ปุ๋ยงาม
ปุ๋ยงาม แล้วก็ช่วงที่สองใส่ยูเรีย
ช่วงที่สองใส่ยูเรีย
แม่น ช่วงที่สามค่อยใส่ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก โอ้ นี่คือสูตรที่เฮาเฮ็ดมา
แม่น
เฮาก็ได้ผล เฮาเลยเฮ็ดแบบนี้
ครับ
นะครับ น่าสนใจครับ นี่สูตรของแปลงนี่ครับ เพราะว่าเบิ่งอย่างต้นข้าวโพดเพิ่นนี่งามแฮงครับพี่น้องครับ เอาไปใช้เลยครับนี่ เอาไปปรับใช้ได้นะครับ เพิ่นแนะนำพี่น้องมาแล้วว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใดนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอบคุณหลายครับ ครับ ที่ให้คำแนะนำครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างแปลงหนึ่งครับ CP 639 ระบบน้ำราดนี่ครับ ปลูก 9 ไร่ที่นี่งามแฮงนะครับ เดี๋ยวช่วงมันออกฝักใหญ่ๆ ผมจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผม โอเคครับ วันนี้พ้อกับน้องสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ